ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลในส่วนของตัวเครื่องดังกล่าวที่เราพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีระบบการทำงานอย่างไร แล้วก็ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาในดูของตัวเครื่องอยู่ด้านล่างนี้ก็คือคุณสาธิตเตรียมชัยศรีนะครับผมที่จะให้ข้อมูลในส่วนของด้านนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมเครื่องที่อยู่ด้านหลังคืออะไรครับ
คือเครื่อง Falling Film Evaporator นะครับ เป็นเครื่องระเหยข้นแบบฟิล์มบาง
ในส่วนของตัวการทำงานนะฮะมีกี่ส่วนและแต่ละส่วนทำงานอย่างไรบ้างครับ
ส่วนหลักส่วนแรกนะครับของเหลวเนี่ยจะ feed เข้าไปใน feed tank เราจะปั๊มเนี่ยขึ้นไปในส่วนของ preheat เนี่ยจะเป็น ส่วนของการ warm
ครับ
ให้อุ่นตัวของเหลวนะครับ ให้อุณหภูมิที่ใกล้กับจุดที่มันจะระเหยแล้ว พอถึงไปจุดถึงข้างบนเนี่ยเราก็จะให้มันไหลลงมาตามในส่วนของ
อืม
Falling Film Evap
ครับ
นะครับ คือในส่วนของ Falling Film Evap เนี่ย ของเหลวจะไหลลงมาเป็นแบบฟิล์มบางนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่จะเป็น
ครับ
heat exchanger เนี่ยแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับทำให้ตรงนี้ลดประหยัดพลังงานลงไปได้
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยลงมาที่ถัง separator ในส่วนถัง separator นะครับจะมีหน้าที่แยกไอ
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนที่ระเหยออกมาเป็นไอเนี่ยจะถูกแยกออก
ครับ
ถูกดูดแยกออกไปที่คอนเดนเซอร์
ครับ
นะครับแล้วส่วนของเหลวเนี่ยก็จะถูกปั๊มกลับไปที่ feed tank แล้วก็วนอย่างนี้เป็น
ครับ
loop
ก็พูดมาแล้วเป็นภาพรวมๆเดี๋ยวให้คุณนิวพาผมไปดูแต่ละส่วนกันได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ครับผมไปกันเลยครับ จากที่อยู่ตรงนี้ก็คือตัวใส่วัตถุดิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น feed tank ป้อนวัตถุดิบครับ
อ๋อ ครับผม
เราก็จะป้อนวัตถุดิบลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ของเนี่ยมันก็จะไหลเวียนวนอยู่ในนี้แล้วไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
โดยที่เราเนี่ยจะต้องคอยเช็ค
ครับ
จากตรงนี้นะครับว่าของเหลวนี้มีความเข้มข้นขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วคอยคุมไว้นะครับ
อืมการวนนี่ก็คือการทำให้มันข้นขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
จะปั๊มนะครับส่งขึ้นไปข้างบนนะครับ
ครับ
เป็นในส่วนของ preheater นะครับ
อืม
heater นะครับก็จะมีหน้าที่ให้ความร้อนนะครับ เพื่อที่
ครับ
ให้ถึงจุดที่ตัววัตถุดิบของเหลวเนี่ยใกล้จุดที่จะระเหยนะครับ
อืม
เราก็จะปล่อยลงมานะครับตามท่อนะครับ ข้างในจะมีท่อเป็น heat exchanger อยู่
ครับ
ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามท่อเนี่ยถ้าเราผ่าเข้าไปดูข้างในนะครับ เวลาลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นฟิล์มนะครับ เคลือบบางๆ อยู่รอบท่อนะครับค่อยๆลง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 มาตามแรงโน้มถ่วงโลกเลย
อืม ครับ
นะครับ ภายนอกก็จะมี การป้อนไอน้ำร้อน
อืมครับ
เข้ามาแต่ไอน้ำร้อนเนี่ยมันจะต้องผ่านตัว Heat exchanger นะครับซึ่งตรงนี้มันจะไม่สัมผัสกัน
ครับ
นะครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับตัวไอน้ำเนี่ยเขาจะไม่ให้โดนกับวัตถุดิบข้างในนะครับ
ครับผม
แล้วพอตรงนี้ระเหยไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็น้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยมันก็จะไปสู่ ตัว separator นะครับอย่างที่เห็นนะครับของเหลวเนี่ยจะไหลลงมาที่ตัวถัง separator นะครับ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยไอเนี่ยจะถูกดูดขึ้นไปดูดขึ้นไปโดยที่ข้างในนะครับจะต้อง มีแรงดันต่ำต่ำกว่าชั้นบรรยากาศนะครับเพื่อที่ให้ ของเหลวเนี่ยสามารถระเหยด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่า100องศา นะครับคือโดยทั่วไปเนี่ยเครื่อง
อืม
evap เนี่ยจะใช้อยู่แค่ราวๆ40 ถึง 70 องศานะครับไม่เกินนี้
ครับ
ซึ่งการที่ใช้อุณหภูมิต่ำจะมีประโยชน์ 2 อย่างหลักๆ คือ 1 ประหยัดพลังงาน
ครับ
เราไม่ต้องใช้ความร้อนสูง 2 คือ ตัววัตถุดิบของเหลวเนี่ยจะไม่เจอความร้อนสูงมากทำให้โมเลกุลหรือคุณภาพของเหลวนะครับจะมีความคงสภาพได้มากขึ้นื
อ มครับ
นะครับระเหยมาปุ๊บไอจะถูกดูดขึ้นไปตามท่อนี้นะครับไป
ครับ
condense ควบแน่นกับ คอนเดนเซอร์คือข้างในเนี่ยจะมีตัวท่อน้ำเย็นอยู่นะครับไปเจอกับความเย็นปุ๊บมันก็จะควบตัวกันเป็นน้ำนะครับทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมา
ครับผม ครับ
ซึ่งน้ำตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของที่เป็นมีแอลกอฮอล์หรืออะไรพวกนี้นะครับสามารถเอาไป
ครับ
reuse ใช้ใหม่ได้
อืม
นะครับตรงนี้จะเป็นตัว control panel นะครับเป็นระบบควบคุมไฟฟ้านะครับ ด้านบนนะครับเป็นโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์นะครับอันนี้เป็นตัวเลือกเฟสในโรงงานเราใช้ไฟ3เฟสนะครับ380 โวลต์นะครับแล้วก็ถัดมาข้างล่างเป็น
ครับ ครับ
feed pump นะครับตัวแผงหน้าที่หน้าจอเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับจะเป็นอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ย
ครับ
มีหน้าที่ช่วยในการ ควบคุมความเร็วรอบปั๊ม
ครับ
นะครับเพื่อที่เราจะสามารถควบคุมให้การไหลเวียนเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็น auto condensate pump คือตัวน้ำที่ผมจะชี้แจงไปนะเมื่อกี้นะครับตัวในส่วน condensate เนี่ยเมื่อมันควบกันเป็นน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะเก็บไว้ในถังด้านหลังเนี่ยนะครับ
อืม
แล้ว เมื่อถังใกล้ๆเต็มแล้วเนี่ยเราจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ข้างในนะครับ
อืม
เมื่อเซ็นเซอร์สั่งปุ๊บปั๊มก็จะทำงานเป็นระบบ auto
ครับ อ๋อ
ไฟตรงนี้ก็จะโชว์เตือนนะครับเวลามันปั๊มออกนะครับอันนี้ต่อมาก็เป็น
อ๋อ
work hour ก็ไปเก็บตัวชั่วโมงการทำงานนะครับ
ครับผม
ถัดมาข้างล่างก็เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับอันนี้ก็เป็นใบกวนนะครับเป็น feed pump safe pump
ครับ
อันนี้เป็นไฟนะครับไฟ light อันนี้เป็น
ครับ
ปั๊มน้ำเย็นนะฮะแล้วก็ cooling tower ในส่วน cooling tower เนี่ยจะเป็น ตัวที่จะแลกเปลี่ยน
ครับผม
ความร้อนครับคือ พอน้ำไปผ่านตรง cooling tower เนี่ยจะทำให้อุณหภูมิน้ำลดลงเพื่อที่จะมาป้อนใช้ในตัว falling film นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มี vacuum pump นะฮะ vacuum pump เนี่ยมีหน้าที่ สร้างสภาวะสุญญากาศข้างใน
ครับผม ครับ
นะครับถัดมาก็คือ condensate pump ก็จะปั๊มน้ำที่ควบแน่นนะครับเป็นน้ำเนี่ยปั๊มออก
ครับผม
นะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของควบคุมไอน้ำนะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็น main steam เป็น
ครับผม
ท่อไอน้ำหลักนะครับ แล้วก็เปิดปิดตรงนี้อันนี้ตัวควบคุมครับตัว
ครับ
preheat กับตัว evap นะครับ
อืม
คือเราจะมีตัววาล์วอยู่ตรงที่ท่อไอน้ำนะครับ เวลาอุณหภูมิมันขึ้นไปถึงที่เราต้องการแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นตัว temp control ควบคุม
ครับ
อุณหภูมิ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันเริ่มสูงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มปิดนะครับ ถ้าเกิดต่ำไปมันก็จะคอยเปิดเลี้ยงให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ
ครับผม
ต่อมาเป็นส่วนของปุ่มเตือนนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติในระบบนะครับ อุณหภูมิเนี่ยมันจะ พุ่งสูงขึ้นไปเกินปกติ
ครับผม
นะฮะ มันก็จะมีไฟเตือนแล้วก็มีเสียงเตือนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม emer ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนะครับ
ครับ
แล้วก็กดหยุดตรงนี้
อ๋อครับผม
นี่ก็คือส่วนประกอบหลักทั้งหมด
ครับผมจากตรงนี้เห็นว่ามีเครื่องหนึ่งที่สามารถทำงานสอดคล้องกันได้เลย
นะครับ ครับ
ครับผมก็คือเครื่องสเปรย์ไดใช่ไหมครับ
ครับ
และคนนี้พาผมไปชมเครื่องดังกล่าวได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับไปกันเลยครับ